เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นประเด็นในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคลายข้อสงสัยกันนะครับ มาดูกันชัดๆว่า เราเองเนี่ยมีหน้าที่จะต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับ แล้วอัตราภาษีเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ วันนี้เนี่ย การชำระภาษีในปี 2563 เนี่ยก็สิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคม 2563 แล้ววันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน ยังไม่ได้ไปชำระภาษีเนี่ยจะมีผลอย่างไรในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขามีการเยียวยาช่วยเหลืออย่างไรไหมในเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยต่างๆ กันในคลิปนี้นะครับสำหรับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ เป็นกฎหมายที่เขาออกพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี 2562 นะครับ โดยมีผลให้มีการจัดเก็บภาษีตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 เป็นต้นไป และในปี 2563 เนี่ยนะครับเขาก็ยืดเวลาในการชำระภาษีเนี่ยจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นะครับ ทีนี้ฐานภาษีเขาก็คิดจากมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ราคาซื้อขายทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นราคามาตรฐานที่ประเมินโดยหน่วยงานของรัฐนะครับ ส่วนผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของห้องชุด ผู้ครอบครองทรัพย์สิน หรือทำประโยชน์ในทรัพย์สินนะครับ การเสียภาษีจะต้องไปชำระภาษีที่ใดนะครับ ผู้เสียภาษีถ้ามีทรัพย์สินนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่ในพื้นที่ดังต่อไปนี้ ให้ท่านไปยื่นชำระภาษีนะครับ ในเขตเทศบาลก็ไปยื่นที่เทศบาลนะครับ ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาก็ให้ท่านไปยื่นชำระภาษีณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับ ประเภทของการจัดเก็บภาษีเนี่ยเขาจะแบ่งที่ดินออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะครับ 1 ก็คือที่ดินเกษตรกรรมนะครับ ที่ดินเกษตรกรรมเนี่ยที่ใช้ในเรื่องของการทำเกษตรทำประมงนะครับ หรือปศุสัตว์ 2 ก็คือที่ดินที่อยู่อาศัยก็คือบ้านที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะครับ 3 ที่ดินที่ใช้ประโยชน์อื่นๆ เช่น พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม อาคารสำนักงาน โรงแรม ร้านอาหารเป็นต้นนะครับ และประเภทที่ 4 ก็คือที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะครับ นอกจากที่ดินที่จะว่างเปล่าแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอาคารที่ปล่อยทิ้งร้างไว้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูอัตราภาษีกันนะครับ อัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ ราคาตั้งแต่ 0 ถึง 75 ล้านบาทของราคาประเมินนะครับ ที่ดินที่เป็นเกษตรกรรมเนี่ยเขาจะเก็บภาษีในอัตรา 0.01% นะครับ ก็เป็นขั้นบันไดนะครับ 75 ถึง 100 ล้านบาทเนี่ยเก็บที่ 0.03% นะครับ ไปจนถึง 1,000 ล้านบาทขึ้นไปเก็บที่ 0.1% นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นบ้านพักอาศัยเนี่ยบ้านพักอาศัยเขาจะเก็บภาษีอยู่ที่ 0.3% ของราคาประเมินนะครับ ถ้าเป็นที่ดิน ที่ใช้ประโยชน์อื่นๆนะครับ เช่น พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม โรงแรม ร้านค้า ตรงนี้นะครับ และที่ดินรกร้างว่างเปล่า และไม่ได้ทำประโยชน์เนี่ยเขาจะเก็บภาษี ถ้า 0 ถึง 50 ล้านบาทเนี่ยอยู่ที่ 0.3% นะครับ 50 ถึง 200 ล้านบาทอยู่ที่ 0.4% ไปจนถึงถ้าราคาประเมินอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ที่ 0.7% นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ในกรณีถ้าเป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ ถ้าเป็นที่ดินเกษตรกรรม และเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ถ้าราคาประเมินที่ดินของเราเนี่ยนะครับ มูลค่าไม่เกิน 50 ล้านบาท นะครับ ใน 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาให้ถึง 50 ล้านบาทนะครับ ถ้าราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรปศุสัตว์ หรือประมงเนี่ยไม่ถึง 50 ล้านบาท ท่านไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ และเขาก็ให้สิทธิ์นะครับอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นละไม่เกิน 50 ล้านบาท สมมุติท่านมีอยู่ 100 ล้านบาทเนี่ยนะครับ แต่แยกกันอยู่คนละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ เพราะว่าเขายกเว้นให้ 50 ล้านบาทแรกนะครับ และที่ดินเกษตรกรรมเนี่ยถึงแม้จะเกิน 50 ล้านบาทนะครับ ในปี 63 ถึงปี 65 เนี่ยเขาก็ยกเว้นภาษีให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบุคคลธรรมดาผู้มีรายได้น้อยนะครับ ที่ดินมูลค่าไม่เกิน 50 ล้านบาท ท่านไม่ต้องชำระภาษีนะครับ ได้รับการยกเว้นนะครับ ต่อมาเรามาดูในประเด็นของบ้านที่อยู่อาศัยกันนะครับสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่ค่อนข้างมีปัญหา และก็สอบถามกันเยอะเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าบ้านเนี่ยเราอยู่อาศัยมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยไม่เคยเสียภาษีทำไมในยุคนี้เนี่ยจึงต้องมาเสียภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ้านที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีเนี่ยจะต้องเป็นบ้านที่มีลักษณะอย่างไรนะครับ เป็นบ้านที่อยู่อาศัยแบบไหนที่ต้องเสียภาษีนะครับสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยที่จะต้องเสียภาษีเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือบ้านหลังหลักและบ้านหลังอื่นนะครับ เรามาดูบ้านหลังหลักกันก่อนคำว่าบ้านหลังหลักเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ บ้านหลังหลักก็หมายถึงว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านและที่ดินนะครับ หรืออาจจะเป็นเจ้าของเฉพาะตัวบ้าน โดยมีชื่ออยู่ในเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ของตัวบ้าน และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าบ้านก็ได้นะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่มีชื่อในทะเบียนบ้านก็ได้นะครับ ในกรณีบ้านหลังหลักกรณีแรกนะครับ ก็คือเจ้าของบ้านและที่ดินเนี่ยก็คือตัวเราเนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของโฉนด แล้วก็มีกรรมสิทธิ์ในบ้านหรือห้องชุดนะครับ แล้วก็มีชื่อในทะเบียนบ้าน ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ 1 ก็คือมีชื่อในโฉนดที่ดิน มีกรรมสิทธิ์ในบ้านในห้องชุด แล้วก็มีชื่อในทะเบียนบ้านตรงนี้นะครับ ถ้ามูลค่าของบ้านและที่ดินเนี่ยมูลค่าประเมินไม่ถึง 50 ล้านบาท ก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องชำระภาษีนะครับ นี่คือบ้านหลังหลักในกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ก็คือเราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน ปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของคนอื่น แต่บ้านเป็นของเรานะครับ แล้วเราก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วย ตรงนี้นะครับ ถ้ามูลค่าของบ้านและที่ดินเนี่ยรวมกัน ไม่ถึง 10 ล้านบาท ตรงนี้ก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ นี่คือใน 2 กรณีของบ้านหลังหลักที่ 1 ก็คือ มีชื่อในโฉนด มีชื่อในกรรมสิทธิ์ของบ้าน มีชื่อในทะเบียนบ้าน นะครับ ตรงนี้ได้รับการยกเว้นถ้าราคาของบ้านและที่ดินไม่ถึง 50 ล้านบาทนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือเป็นเจ้าของบ้านปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของคนอื่น และเราก็มีชื่อในทะเบียนบ้าน ตรงนี้ถ้ามูลค่าไม่ถึง 10 ล้านบาท ก็ไม่ต้องชำระภาษีนะครับ นี่คือบ้านหลังหลัก ต่อมาบ้านหลังอื่นนะครับ บ้านหลังอื่นก็หมายถึงว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับ มีชื่อในโฉนด มีชื่อในกรรมสิทธิ์ในบ้านในห้องชุด แต่นะครับตรงนี้แต่ เราเนี่ยไม่ได้มีชื่อในทะเบียนบ้านดังกล่าว แต่เราเป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของที่ดินนั่นเองนะครับ ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านหลังอื่น เราจะเสียภาษีในอัตราของที่อยู่อาศัยนะครับ โดยเสียภาษีทุกหลังเลยจะมีกี่หลังก็ตามนะครับ ตั้งแต่ราคาประเมินบาทแรกเป็นต้นไปเลยนะครับ ในอัตราที่อยู่อาศัยนะครับ อัตราที่อยู่อาศัยก็คือ เริ่มที่ 0.2% นะครับ นี่คือในเรื่องของภาษีที่เขาเก็บกรณีบ้านพักอาศัยของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับที่ดินอื่นๆนะครับ แล้วก็ที่ดินที่ปล่อยรกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์เนี่ยเขาก็คิดภาษีตั้งแต่ 1 บาทแรกของราคาประเมินเลยนะครับ ถ้าราคาไม่เกิน 50 ล้านบาทนะครับ 0.3% ถ้าตั้งแต่ราคา 50 ล้านบาทขึ้นไปถึง 200 ล้านบาทอยู่ที่ 0.4% นะครับ ภาษีก็จะเป็นแบบขั้นบันไดจนถึง 5,000 ล้านบาทขึ้นไปอยู่ที่ 0.7% นะครับ และนี่ก็คือประเภทและอัตราภาษีที่จะต้องชำระภาษีนั่นเองนะครับ ทีนี้ในปี 2563 เนี่ยนะครับเขาให้ชำระภายในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ หลายๆท่านยังไม่ได้รับแจ้งการประเมิน หลายๆท่านยังไม่ได้ไปชำระภาษี วันนี้นะครับทั่วประเทศเนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งแนวทางในเรื่องของการขยายเวลาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งทั่วประเทศเนี่ยกำลังดำเนินการขยายเวลาออกไปนะครับ ก็จะไม่มีผลในเรื่องของค่าปรับต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 30 วันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวล และในปี 63 เนี่ยรัฐบาลได้ออกประกาศในการลดหย่อนภาษี 90% ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องชำระภาษี 1,000 บาทยกตัวอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาลดให้ 90% เนี่ยท่านชำระเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ เฉพาะในปี 2563 นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ